สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ
ของกล้องนะครับ ข้างหน้าลบหน่อยครับ
สำหรับการเก็บภาพแห่งความประทับใจนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้เก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครั้งนี้ด้วยกันกับเราค่ะ
Ladies and gentlemen, on behalf of Sikhoraphumphisai School, I would like to extend my heartfelt thanks to all the honorable guests who have graced us tonight. I truly hope you enjoy the wonderful show that our students and staff have worked tirelessly to put together. Moreover, I would like to acknowledge the invaluable support and participation we have received from our neighboring school, volunteers, the municipality, and various organizations. Your contributions have been instrumental in making this event a success. Tonight's performance is very splendid, so I would like to invite each and every one of you to capture beautiful memories by taking photos with our talented performers in front of the sanctuary. Thank you everyone for joining us, and I wish you all a safe journey back home. Have a very good night.
ผมไม่เข้าไปนะ ผมไม่เข้าไปแล้ว โอ้พรุ่งนี้เช้าต้องแต่เช้าเลย
นะคะเรียนถ่ายภาพร่วมกันนะคะ 我谨代表西卡拉普中学向今晚我们各位贵宾的来临，衷心的感谢，真诚的希望您喜欢我们的表演。在我们结束这个美好的夜晚时，我想
เชิญเลยครับขึ้นถ่ายเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ
邀请大家在中
ขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยครับ ฝากกล้องให้น้องเขาถ่ายให้
的表演者和敬业的工作人员合影留念，留下美好的
ขึ้นไปเลยครับรีบขึ้นรีบขึ้นตอนนี้นะครับตั้งกล้อง ดูกล้องพี่เขาหน่อย ตั้งไว้ ขึ้นไปเลยครับตรงกลางคนเดียวเต็มเลย
回忆。谢谢大家参加我们的活动，祝大家一路平安，平安归来，祝您度过一个美好的夜晚。谢谢大家。
พี่ไปยืนตรงกลางให้หน่อยครับเดี๋ยวผมถ่ายรูป
ค่ะเชิญชวนท่านผู้ปกครองนะคะที่มารับบุตรหลานของท่านร่วมถ่ายภาพความประทับใจกับบุตรหลานของท่านด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
เอาขออนุญาต คุณแม่เหรอ
และสำนักงานเทศบาลตำบลศีขรภูมินะคะ ขอขอบคุณไปยังทุกๆหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนและร่วมแรงร่วมใจในการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาครัฐรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในอำเภอศีขรภูมิ แล้วก็จังหวัดสุรินทร์รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 15 แห่งในอำเภอศีขรภูมิกำนันผู้ใหญ่บ้าน สถานีตำรวจภูธรศีขรภูมิ โรงพยาบาลศีขรภูมิ และที่สำคัญเลยนะคะ เจ้าของสถานที่ที่ดูแลแห่งนี้ค่ะกรมศิลปากรที่ 10 จังหวัดนครราชสีมา และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ รวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ที่แวะชมเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้าจะกลับมาพบกันใหม่ณบริเวณที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้อาจารย์สุดยอดจริง
ค่ะในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยและโชคดีตลอดไป พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ
มีงานเลี้ยงช้างโต๊ะจีน มีงานเลี้ยงช้างโต๊ะจีนดูช้างพุงปลิ้นไม่มีที่ใดดูช้างพุงปลิ้นไม่มีที่ใด ชมงานแต่งบนหลังช้างใครอยากแต่งบ้างเราจัดให้ได้ ชมงานแต่งบนหลังช้างใครอยากแต่งบ้างเราจัดให้ได้
เข้าไปดูเองในช่องสมร ชาแนลนะคะ
ช้างช้างมากมายชมอยาก ช้างมากมายชมอยากใกล้ชิด ไหว้พระบนเขาสวายขอระฆังพันใบเสริมมงคลชีวิตไหว้พระบนเขาสวายขอระฆังพันใบเสริมมงคลชีวิตกราบไหว้เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเชิญชมอิฐโบราณบนเขาและเชิญชมอิฐโบราณบนเขา ปราสาทเก่าแก่หน้ายนตาเมืองภูมิบนสีขอใหญ่เงา ปราสาทเก่าแก่หน้ายนตาเมืองภูมิบนสีขอใหญ่เงา แวะชมเครื่องเงินบ้านเขาแวะชมเครื่องเงินบ้าน
สวยสุดมีที่เดียวเชื่อหรือไม่มาพิสูจน์ได้สว่างสุรินทร์
สมร ชาแนล ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าไลฟ์สดด้วยใส่
โอ้โห
คุณแม่คุณแม่อยู่ไหน
ได้ครับได้ครับ
โจ้ โจ้เข้ามาถ่ายโจ้เข้ามาถ่าย เอาเดี๋ยวถ่ายทีละคน รอถ่ายเลย เขาไปถ่าย
นี่ค่ะ ชื่อช่อง
ไปนางโกรธแล้ว
70,000 กว่า
โอเคครับ
ไปน้องโจ้เข้าไปเลยโจ้อ่ะคุณแม่เข้าไปก่อนเลยค่ะคุณแม่คู่พระคู่นางค่ะ
ไวมาก
น้องเกียรติใกล้ๆ
ครับผม ต้องนะครับตาม
เดี๋ยวนะน้องๆน้อง น้องสาว คุณแม่อยู่กลาง คุณแม่อยู่กลางรัวเลยค่ะ ชิดๆก็เลยลูกชิดๆเลยค่ะชิดๆเลยโอเค เอาเดี๋ยวทีละคนนะคะเดี๋ยวน้องโจ้เข้าไปเลยนะ โอเคดีไหม
โอเคครับ
น้องโจ้เข้าไปเลยค่ะโจ้เข้าไปเดี๋ยวไปอีกทีนึง เอ้ย เราสองคนขยับเข้ามา เดี๋ยวพี่ครับ เตรียมเลยทีละคน
สักครู่นะครับ 1 2 1 2 1 2โอเคมาดามมาดาม
ใกล้พี่ก๊อฟเลยค่ะใกล้พี่ก๊อฟหน่อย
1 2 1 2
เว้นเข้ามาเร็ว น้องกี่ด้วยนะน้องกี่ด้วยเว้นแล้วก็กี่แล้วก็เชลเลย
โอเค เว้น1 2
เดี๋ยวกี่ก่อนกี่
1 2โอเคครับ
อากี่เข้าไปเลยค่ะ
กี่
บอสได้ไหมบอส
บอสถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่มาถ่ายให้1 2อีกรูปนะครับ1 2
โอเค
สวยครับ
เชลเข้าไปเลยค่ะ
เชลเลยครับ
แล้วเดี๋ยวบอสเดี๋ยวพี่ต้นอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
1 2 1 2
บอสเข้าไป
1 2บอสไปเร็ว
เข้าไปเร็วเดี๋ยวพี่ต้น เร็วๆด่วนเลย
1 2 1 2 1 2บอสมาถ่ายพี่หน่อย
อีกรูปนึงค่ะอีกคนเดียวค่ะ อ้าว เต้นหันหน้าตรง โอเคขยับขึ้นมาหน่อยโอเคมองกล้องค่ะพร้อม
ผม3 4 3 4
แหวนเพชรแสบ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณทุกคนใครจะถ่าย
ขอบคุณครับ
น้องๆโชว์ได้ดีมาก
เช็คก่อน
เชื่อเลยว่าน้องเป็น
อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ